สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับน้ำอีกแล้วนะคะ วันนี้ทุกคนพอจะทายออกไหมเอ่ยว่าน้ำกำลังทำอะไรคะ <laughs> เฉลยเลยนะกันนะคะ วันนี้น้ำกำลังจะทำขนมจีนน้ำยาตีนไก่ค่ะ ใส่ปลาร้านัวๆค่ะทุกคน ก็เอาตีนไก่นะคะ มาตัดเล็บและล้างให้สะอาดแล้วนำไปต้มค่ะ ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงไปและเติมเกลือนิดหน่อยนะคะ จากนั้นก็มาสับเนื้อไก่เลยค่ะทุกคนเป็นชิ้นพอคำค่ะ พอต้มน้ำตีนไก่เดือดไปสักพักก็ใส่เครื่องแกงเลยค่ะ หอมแดง พริก ใบมะกรูด ข่า ตะไคร้นะคะ แล้วก็นี่เป็นกระชายนะคะ วันนี้น้ำไม่มีเป็นหัว มีที่เป็นฝอยแล้ว เดี๋ยวก็จะไปใส่ตอนที่ปั่นรวมกันแล้วกันค่ะ จากนั้นเมื่อเครื่องแกงของเราสุกได้ที่ก็ตักออกนะคะ พยายามแยกออกนะคะทุกคน แล้วก็จะเอามาปั่นค่ะ เคี่ยวไปสักพักจนน้ำแห้งสักหน่อยนะคะ น้ำก็ใส่กะทิลงไปค่ะ วันนี้จะใช้กะทิสองกระป๋องนะคะ จากนั้นเทเนื้อไก่นะคะ แล้วก็เครื่องในที่เราสับไว้นะคะ เทลงไปในน้ำกะทิเลยค่ะ แล้วเราก็จะไปปั่นเครื่องแกงกันค่ะทุกคน ก็จะมีเครื่องแกงที่เราต้มไว้แล้วน้ำก็จะเติมเนื้อไก่ลงไปด้วยนะคะ เพื่อความเข้มข้นค่ะ ปั่นพริกแกงเสร็จก็เอาเทลงไปในหม้อค่ะทุกคน แล้วก็ปรุงรสตามใจชอบเลยค่ะ ก็ใส่ผงคนอร์ เกลือนะคะ น้ำตาลผงนัว แล้วก็ที่ขาดสำคัญไม่ได้ก็คือน้ำปลาร้าค่ะทุกคน ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วน้ำก็จะขอใส่กะปิลงไปด้วยนะคะ เพื่อความนัวเพิ่มขึ้นไปอีกค่ะ จากนั้นน้ำจะขอเติมพริกลงไปด้วยนะคะ ก็คือถ้าใครอยากกินเผ็ดก็กัดพริกนี้ได้นะคะทุกคน และสุดท้ายก็ใส่ลูกชิ้นนะคะ หอมต้นนะคะ ซอยพอคำ แล้วก็ใบมะกรูดค่ะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน ง่ายๆค่ะ น้ำขอเติมน้ำปลาลงไปนิดหน่อยนะคะทุกคนเพื่อความนัวค่ะ <laughs> แล้วก็นี่ก็คือเส้นนะคะ เส้นขนมจีนของเราก็เอาไปต้มค่ะทุกคน แล้วก็มาทำให้เป็นช่อแล้วก็สะเด็ดน้ำนะคะ นี่ก็เป็นเครื่องเคียงของเราค่ะทุกคน กะหล่ำหั่นฝอยนะคะ แล้วก็น้ำก็มีใบแมงลักหรือผักอีตู่นะคะ เก็บมาจากที่บ้านสดๆเลยค่ะวันนี้ รับรองวันนี้เครื่องครบค่ะทุกคน นี่มาถึงแล้วค่ะ เครื่องเคียงสำคัญของเราก็คือหัวปลีนะคะ อุตส่าห์ข้ามน้ำข้ามทะเลมาให้เรากินนะคะ พอจะถึงน้ำก็ดำพอดีค่ะทุกคน <laughs> วันนี้น้ำจะใส่บีบมะนาวลงไปในน้ำนะคะ เพื่อไม่ให้หัวปลีของเราเปลี่ยนเป็นสีดำช้ำนั่นเองนะคะทุกคน วันนี้รับรองอร่อยจริงๆค่ะทุกคน มากินกันเลยค่ะทุกคน อื้อหือ วันนี้ถือว่าสุดยอดมากๆค่ะทุกคน เป็นของโปรดของน้ำเลยค่ะ รสชาติก็จะออกมันๆนัวๆค่ะ กินของคาวเสร็จก็ต้องมีของหวานนะคะ วันนี้เรามีมังคุดค่ะทุกคน วันนี้น้ำจะขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ